ข่าวด่วนล่าสุดบัตรคนจนยังมีสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทเงินสดนะคะ 1-2 เดือน รีบลงทะเบียนก่อน 10 สิงหาคมนี้ สวัสดีค่ะพบกับแม่บูมมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็นำข่าวสารการแจกเงินจากทางภาครัฐบาลมาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับมติครม.เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 64 นะคะได้มีการอนุมัติเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 รวมทั้งหมด 29 จังหวัดนะคะซึ่งก็จะได้แก่กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นครปฐม ชลบุรี ฉะเชิงเทราและพระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง 16 จังหวัดที่เพิ่มเติมมานี้นะคะ รอเคาะกำหนดวันโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์กันอีกครั้งนะคะ และ 16 จังหวัดที่เพิ่มมานี้นะคะ ทุกคนสามารถสมัครและจ่ายเงินสมทบมาตรา 40 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ จนถึง 10 สิงหาคม 64 นี้นะคะ ซึ่งเขาขยายการสมัครแล้วก็จ่ายเงินสมทบมาตรา 40 แล้วนะคะ ให้รีบไปลงทะเบียนสมัครได้ที่เว็บไซต์นะคะ แล้วก็ที่ 7-Eleven ทุกสาขา บิ๊กซีทุกสาขา และธนาคารธกส.ทุกสาขานะคะ 10 จังหวัดแรกนะคะ ได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์แล้วนะคะ ในมาตรา 33 ซึ่งจะโอนเข้าให้นะคะ วันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 สิงหาคมนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นการโอนเงินวันแรก ทุกคนหลายคนก็มีเงินเข้ากันแล้วนะคะจำนวน 2,500 บาทค่ะ และอีก 3 จังหวัดหลังนะคะ ก็คือจะได้แก่มาตรา 33 ซึ่งมีการโอนเงินเข้าพร้อมเพย์นะคะ ในวันที่ 9 สิงหาคมนี้ และอีก 13 จังหวัดแรกนะคะ มาตรา 39 และ 40 ซึ่งจะโอนเงินเข้าพร้อมเพย์ในวันที่ 24 สิงหาคม 64 นี้ใครอยู่ในมาตราไหนกลุ่มไหนได้เงินแล้วหรือว่ารอโอนคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ คืบหน้าล่าสุดแล้วก็อัปเดตเกี่ยวกับเงินเยียวยาในรอบนี้นะคะ ซึ่งมาตรา 33 จะได้รับคนละ 2,500 บาทนะคะ และมาตรา 39 และ 40 จะได้รับคนละ 5,000 บาทจากทางรัฐบาล ใครที่ได้แล้วในวันนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะคะ ใครที่ยังไม่เช็คบัญชีก็ให้รีบเช็คดูนะคะ ว่าตัวเองมีเงินเข้า หรือว่าตัวเองได้รับสิทธิ์หรือไม่นะคะ ได้เช็คได้ที่ www.sso.go.th นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ